ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านครับ วันนี้เราก็สิ มาเบิ่ง ระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำเราตอนนี้ จาก ระบบ น้ำ ธรรมดาจากที่ใช้ ประปาไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเพิ่มน้ำนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์นะครับ <coughs> เป็นพลังงานที่ บ่ได้ เปลืองค่าใช้จ่าย เพิ่มเติมนะครับ หลังจากการติดตั้งแล้ว อันนี้เราก็ต่อระบบน้ำบ่ทันได้เรียบร้อยดีปานใดนะครับ เพียงแต่ว่า ให้มาเบิ่งว่า ถ้าเราจัดการน้ำได้แล้วเราสิปลูกหยังมันก็สิปลูกได้นะครับ พืชผักต่างๆเราก็สามารถ ปลูกได้เบิดปี ได้กินได้ขายเบิดปีครับ ตอนนี้ก็กำลัง เฮ็ด ต่อระบบน้ำอยู่นะครับหากบ่ทันได้แล้วเพิ่งจะลง โซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับน้ำโซลาร์เซลล์ก็ ไหลประมาณนี้แหละครับ อันนี้เราก็เฮ็ดโคกหนองนาโมเดลนะครับเฮ็ดคลองใส่ไก่ จากข้างบนนะครับ จากทางป่า ต่อลงมา เชื่อมสระอีกหน่วยหนึ่งอยู่ทางพุ่นนะครับ มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่ง ระบบน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ว่ามันไหลดีปานใด นี่นะครับ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์ก็ ไหลตลอดเวลานะครับ ที่มีแดด อันนี้เราก็มา จัดการระบบน้ำให้มันได้นะครับ ดูแล พืชผักต่างๆ นี่ ตะเวนบังก็ เบาลงนะโอ้มีขี้ฟ้าบังนะครับ มีขี้ฟ้าบังก็เบาลง ของผมใส่ตอนนี้ใส่ โซลาร์เซลล์สองแผงนะครับ ก็ติดตั้งไว้บนหลังคานะครับ เพราะว่าเอาไว้ ข้างล่างมันก็อาจจะเกะกะนะครับ เกะกะ ทั้งงัวทั้งรถทั้งหยังนะครับ มันก็เฮ็ดให้เรา เกะกะ ส่วน ของแผงโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ยกขึ้นข้างบนเลยนะครับแผงโซล่าเซลล์ นี่นะครับน้ำ เบื้องน้ำนะครับมามันแห้ง ดีปานใด นะครับ น้ำเอาเปิดสองทางเลยครับทั้งพุ่นก็เปิดครับ ทั้งพุ่นก็เปิดทั้งพี่ก็เปิดนะครับ น้ำดี ไฟมีก็อยู่ได้แล้วครับ คน บ่ว่าสิไปอยู่ใน จุดใดนะครับ น้ำไหลไฟมากก็ ถือว่าเรามีความสุขอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ผมก็ให้สร้างเขาขึ้นติดตั้งนะครับข้างบน มองเห็นไหมครับ ทีนี้ ขาวๆสองแผ่นนะครับ ใส่แค่สองแผ่นครับเพราะว่า เราใส่แต่น้ำอย่างเดียวเราบ่ได้ใส่ไฟนะครับไฟเราก็ใส่ไฟบ้านไฟฟ้านะครับ เพราะว่ามันจะบ่ได้มายุ่งเกี่ยวกันกับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ผู้ใดสนใจก็ ติดต่อ มาหาผมก็ได้ได้ครับเพราะว่าสร้าง เพิ่นก็อยู่ว่าปีนี้ผมก็สิติดต่อให้ได้คือกันครับ ครับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้กันนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้มักเกษตรนะครับ เรามาอยู่บ้าน มีความสุขกว่า ไปรับจ้างต่าง บ้านต่างถิ่นนะครับ ขอบคุณครับที่ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาครับครับสวัสดีครับมื้อนี้